คู่ขนานในสถานการณ์ในจังหวัดศึกนอก กัมพูชาจ้องจะลุกล้ำแผ่นดินไทยโดยใช้โมเดลเขาพระวิหารที่ไทยเคยเสียท่า ปั่นกระแสชาตินิยมสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนชวนไปศาลโลก โดยหวังจะเคลมสามปราสาท ตาเมือนธม ตาเมือนโต๊ดและตาควาย โดยพ่อลูกตระกูลฮุนยังไม่ทันจะจบเสด็จน้ำแค่ถอยเชิงกลยุทธ์หลังถูกกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สองเอาจริงประกาศกฎอัยการศึกปิดด่านชายแดนทุกด้านและเตรียมยกระดับมาตรการตัดไฟตัดสัญญาณเน็ตถ้ายังไม่เลิกป่วนก่อนจะถึงการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ที่กรุงพนมเปญเสาร์นี้ที่การตัดสินใจปิดด่านแบบเด็ดขาดของกองทัพภาคที่สองมีแม่ทัพและรองแม่ทัพคนรู้ทันเขมรถูกมองว่าเข้าเป้าส่งผลกระทบผลประโยชน์บรรดาผู้มีอำนาจในรัฐบาลเขมรและกระทบภาพของสองพ่อลูกตระกูลฮุนที่ทำให้เกิดผลกระทบทั้งเศรษฐกิจชายแดนกระทบกลุ่มทุนเทาที่ทำให้บ่อนกาสิโนขาดรายได้จนประชาชนบ่นรัฐบาลเขมรทำให้เดือดร้อนส่วนฝั่งไทยในขณะศึกนอกยังน่าห่วงก็มีภาพฝ่ายการเมืองนักการเมืองไทยจากศูนย์อำนาจกลับปรากฏภาพเปิดวอลแย่งเก้าอี้ดนตรีไหลไปกับกระแสการปรับครม.อย่างที่เห็นผ่านศึกพรรคลุงรวมไทยสร้างชาติไม่นับรวมศึกน้ำเงินแดงที่หึมๆมาจากทักษิณชินวัตรจะยึดเก้าอี้มทหนึ่งของหัวหน้าหนูอนุทินชาญวีรกูลที่ดูเซียนหนูจะเข้าใจอารมณ์สังคมในตอนนี้มากกว่าใครนอกจากวันก่อนจะเพิ่งแย่งซีนนายกอิงแพทองธารว้าไปเยี่ยมทหารเยี่ยมเด็กๆนักเรียนที่ชายแดนในขณะที่นายกอิงไปเมืองกาญแล้วยังออกตัววันนี้ว่าตอนนี้ในหัวมีแต่เรื่องปัญหาศึกเขมรไม่มีเรื่องการปรับครม.โดยศึกเขมรที่หลายฝ่ายรวมถึงกองทัพยังห่วงและเตือนรัฐบาลที่คาดหวังผลการประชุม JBC ทั้งที่ฝ่ายเขมรทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตย้ำมาตลอดว่าไม่ได้ให้น้ำหนักกับการประชุม JBC มากไปกว่าองค์กรภายนอกรวมถึงศาลโลกแม้เขมรจะมีการถอยและกลบสนามเพาะจากแนวที่รุกเข้ามาถึงฝั่งไทยสองร้อยเมตรแต่ก็ยังไม่น่าไว้วางใจเพราะยังไม่ถอยจากแนวชายแดนด้านอื่นในขณะที่คณะกรรมการ JBC ที่รัฐบาลอิงเพิ่งตั้งเมื่อวานก็ถูกจับตาไส้ในที่แม้จะเป็นอดีตมือดีที่รู้ทางของเขมรอย่างประสาทประสาทวินิจฉัยอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญเป็นประธานคณะและปลัดกระทรวงการต่างประเทศหรือผู้แทนเป็นรองประธานร่วมด้วยกับตัวแทนราชการทั้งฝ่ายความมั่นคงต่างประเทศกองทัพและมหาดไทยโดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นที่ปรึกษาซึ่งมีผลการประชุมวงเล็กในวันนี้พรุ่งนี้แต่ก็ยังอาจจะถูกมองว่าไม่ส่งผลเท่ากับการกดดันหน้างานเพราะเขมรไม่ได้ให้น้ำหนักกับ JBC ยิ่งไปกว่าตัวแทนเพราะเขมรไม่ได้ให้น้ำหนัก JBC ยิ่งตัวแทนที่ไปไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจไม่นับรวมที่เขมรส่งสัญญาณว่าจะไม่คุยเรื่องสามปราสาทในวง JBC ที่ก็ถูกมองว่าเป็นการพูดคุยปัญหาเบื้องต้นที่ไม่ได้เกิดผลกระทบขัดแย้งของทั้งสองประเทศขณะเดียวกันก็น่าสนใจว่าแม้จะมีการตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจต่อสถานการณ์ศึกเขมรที่ร่วมกันหลายฝ่ายทั้งกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงและกองทัพในการกำหนดมาตรการต่างๆไปยังหน้างานหากแต่ภาพจำของผู้คนยังคงให้น้ำหนักกับบทบาทของฝ่ายกองทัพโดยเฉพาะกองทัพภาคที่สองและกองทัพบกในห้วงที่ผ่านมาทั้งการปิดด่านการประชุมทูตทหารเพื่อให้ประเทศต่างๆทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อสร้างความชอบธรรมหลังสองพ่อลูกตระกูลฮุนพยายามจะใช้ยุทธวิธีโลกปิดล้อมไทยในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศถูกมองว่ายังไม่มีการขยับเรื่องนี้กับการเชิญทูตแต่ละประเทศมาทำความเข้าใจทำให้ถึงตอนนี้รัฐบาลอิงก็ยังคงถูกวิจารณ์ถึงบทบาทการนำและความมั่นใจในการจัดการสถานการณ์หลังจากนี้เช่นเดิม